ไปไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เหรอคะอยู่ที่ Sunday Market
อยู่ตรงไหน ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ Sunday Market
Sunday market พระอาทิตย์
อินบัตดีพอร์ต
อินบาดีคอล
ก็คือเป็นตลาดเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าสินค้าที่แต่ละคนเอามาแบบเป็นแนว DIY แนวเขาเรียกว่าศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ
souvenir
souvenir ของที่ระลึกแบบเก๋ๆน่ารักน่ารักตกแต่ง ก็เหมือนเป็นสติกเกอร์เป็นภาพวาด ก็เป็นงานที่เหมือนกับ ทำขึ้นมาเองด้วย
งาน handmade
อันนี้
ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็จะแถว
แล้วก็ ไม่หนูต้องบอกว่ามันเหมือนที่แถวเชียงใหม่
กาดว่าเรารถ
ไม่ค่ะโลฮิมโคย
โอ้โห
ที่พวกเด็กศิลปะมาตั้งโต๊ะเนี่ยเอาไอเดียเก๋ๆเอาสินค้าเก๋ๆจากหลายๆที่มานำเสนอโชว์โต๊ะ แต่เนี่ยพี่บอยเนี่ยคือเขาก็เอามาประดิษฐ์เอามาตกแต่ง
อืม
และที่นี่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้าปกติแล้วของเดิมที่เนี่ยมันคือคลังสินค้าเก่าคลังท่าเรือเก่า แล้วเขาก็มา develop เปลี่ยนแปลง ให้มันเป็นรูปแบบของแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจดีงานให้ลูกค้าเดินเรื่อยๆชมชอบศิลปะชอบ สินค้าที่มันเก๋ๆอ่ะ
没有，你就是我们讲的那个
ศิลปะนี่ก็สวยนะ โอ้โหโห แจ เป็นเทียน อันนี้ก็5 ริงกิต ที่วางเทียน 95 45นี่5 ริงกิตเอง ก็ไม่แพง
10 ริงกิต
10 ริงกิตก็
เป็นไง ถามเขาว่าเขาแลกริงกิตไปทำไม 20,000
อ๋อ
นี่แหละเหตุผลที่ต้องแลกริงกิตมาเพราะว่าที่นี่เขาทำสินค้าเป็น
นี่จ้า
handmade
เออ
แล้วก็ไอเดียของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับเรา
ใช
ไม่เหมือนเราเลย
่
คล้ายแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ นี่แหละเหตุผลที่เราต้องแลกเงินริงกิตมา
ใช่ เพราะว่าพี่
แต่ไอเดียเราถ้ามาซื้อจุ๊บๆเป็นงานพอเราอยากได้เราก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราไม่มี
เพราะเราต้องมาอุดหนุนหน่อย ตัวเองดูนี่ อันนี้แค่45 บาท
เออ
อ่ะถือว่าโอเคนะที่วางเทียนเออ ซื้อต่อมาล่ะ
ว่า
เอาวันก่อน
พี่ลินแกถักไอตัวที่ใส่ที่แก้วให้นะคะ
อะไรจะขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งจัง
เนี่ยแบบนี้เยอะเลยสบาย เวลาเดินทางกับพี่ลินคือจบเลยนะ พี่ลินอยากได้ตัว
เออ
เป็นแม่บ้านแม่เรือนใช่ไหม
นี้ แล้วแกจะมีกระเป๋ายายไงคะ กระเป๋าใส่เชี่ยนหมาก ใส่ซิปกับใส่ตัวเนี้ยจะใส่ยากไอตัวที่เป็นแบบ มันจะมีข้างในอะค่ะ ที่เป็น
อ๋อเหมือนที่เขาถักใส่ไอ้นั่นน่ะ
ใช่
ถักใส่กระเป๋าหลุยอ่ะ
ใช่ใช่แม่ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ฉันซื้อแพงด้วยนะ
ไม่ถ้าหลุยนี่ต้องแบบนิ่มค่ะไม่นั้นมันเจ็บ
2,000 กว่านะ
ตัวเองก็ไม่เปลี่ยน
ต้องแบบนี้แบบนี้ไหม
อืม ไม่เปลี่ยนอ่ะ
แม่ลองดู
ไหมมีเหรอ
อยากได้แบบฉันเจ๊นะจ๊ะ
นี่ไงมันกินแล้วก่อน
ของพี่ไม่จะได้ออก
ผมแม่ค้าน่ารักครับ
ใช่เนี่ยขนมปัง
จากฝรั่งเศส อย่างมะม่วงครับ แซ่บเอากับบ้านเราเปล่าไม่รู้ เอาเจอคนไทยด้วยครับผมขาย มะม่วงคนไทยอยู่ที่นี่เยอะครับ นี่ครับ
กล้องเดียว แล้ว ไอ้เกลมันทำ AirDrop นั่นแหละเออ พยายามเอาหัวชี้มาทางคนถ่าย
เวลาเขาขายเขาย่อให้ตัวเอง ขออีกรูปหนึ่ง ขออีกรูปหนึ่งนะขออีกรูปหนึ่งนะ
นี่คือบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ตลาด Sunday Market นะคะ ตลาด Sunday Market นะคะ นี่คือตลาดท่องเที่ยวที่บัสกินบัสรีพอร์ตนะ แล้วซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็จะมาถ่ายรูปมาเดินดูของนี่มากินกาแฟ นะคะ ก็เป็นเหมือนกับ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะทานได้กันค่ะพี่พึ่ง
เอา พี่พึ่งยังจุกกับโรตีอยู่เลยค่ะ จ้ะและนี่นะก็จะเป็นมุมของบรรยากาศถ่ายรูปอะไรอันนี้ก็เป็น Paper and Gift นะคะ ซึ่งตัว Paper and Gift ก็คือเหมือนกับเป็นแนวศิลปะที่ทำจากกระดาษอะไรต่างๆ คือข้างในร้านก็จะสวยมาก เราก็สามารถเข้าไปดูสินค้าน่ารักน่ารักได้เลย และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่ เมืองปีนังจอร์จทาวน์นะคะ ก็มาท่องเที่ยวกันได้เยอะๆนะคะ ที่ปีนังก็ตอนนี้ได้เป็นเมืองที่พัฒนาแล้ว เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมใหม่ๆอีกเยอะมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจโปรแกรมท่องเที่ยวอยากให้เราช่วยจัดโปรแกรมทริปน่ารักน่ารักชิลๆสบายๆ มาแบบไม่ใช่ชะโงกทัวร์ก็ติดต่อมาได้เลยที่ All Time Travel Service นะคะ 0812597846 หรือ 0649892462 สวัสดีค่ะ